สะ อุปปารมี ทัสสะปรมัตถปารมีดี และอัจจะในวันนี้ก็หากเป๋นวันดีสลีอันวิเศษ เหตุว่าหมายมีญาติโยมศรัทธานาบุญอันมาจากกรุงเทพฯ บางกอก เชียงใหม่ เจียงฮาย ละปูน ลำปาง พะเยา แป้ น่าน พิจิตร อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ ขอนแก่น มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง ไต้หวัน มาเล ที่ไหนอีก ราชบุรี ที่ไหนอีก ฮะ กรุงเทพฯ ไปก่อนใครแล้วไง ไม่ฟังเลย ใจลอยกลับบ้าน ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรดินสอ สุรินทร์ สมุทรสาคร แม่สอด ตาก ที่ไหนอีก ที่เหลือมาจากบ้านก็แล้วกันเนาะ อันมาจากทุกทิศทุกทางทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ต่างก็ได้ไหว้พระ ได้นบพระธรรม กระตำบุญบำเพ็งให้ทาน น้อมนำมายังทานาวัตถุทาน สังฆทาน สหบริวารทาน มาถาปนาเป๋นทานบุญกุศล จิ่มเจ้าได้กตะธิการได้บำเพ็ง ได้ให้ทานสร้างไว้แล้วในตีฆากาละวันนี้ มีผละอานิสังสะด้วยประก๋านสันใด จุ่งได้สะท้อน จงย้อนไปปกห่ม ปกห่ม รักษา รักษา คุ้มครอง คุ้มครอง มหามวลเจ้าจ๊าง มูลศรัทธานาบุญท่านตังหลาย เพื่อระงับดับหายเสียยังทุกข์ ยังโศก ยังโรค ยังภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดและจัญไร ภัยมาร อุบาทว์ พยาธิ อุบัติเหตุ เภทภัย อันตรายใดๆ นานาตังหลาย สัพพะทุกขา สัพพะพยา สัพพะโรคา ทุกข์โศกโรคภัย อุปสรรคปัญหา ก๋านงานก๋านเงิน ก๋านเงิน ชีวิต สิ่งไม่ดีนานาทั้งหลาย มลายหายสิ้นไป มีทุกข์จงหายทุกข์ มีโศกจงหายโศก มีโรคจงหายโรค มีภัยจงหายภัย มีสัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไรหายไปทันที มีหนี้ปลดหนี้ เป๋นเศรษฐีใหม่ ขอให้ร่ำรวยทันใจ วันนี้กลับไปขอให้โคตรรวย พี่หมาโคตรรวย รวยโคตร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 รวย รวยแล้วรวยอีก ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้สุขกาย ขอให้สบายใจ สุขกายสบายใจ สุขกายสบายใจ มีโชคมีชัย อายุมั่นขวัญยืน ได้เป๋นเจ้าเงินเจ้าคำ เจ้าแก้วเจ้าแสง เจ้าคนนายคน สะก้วยเศรษฐี เป๋นคหบดี มั่งมีสีสุข กึ๊ดเงินได้เงิน กึ๊ดทองได้ทอง กึ๊ดเงินเงินไหลก๋อง กึ๊ดทองทองไหลมา กระทำกิจการงานนานาให้มีแต่ความสำเร็จ สำเร็จ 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 สำเร็จผล ได้เป๋นเจ้าคนนายคน มีสติ มีปัญญา ดวงต๋าเห็นธรรม เดินต้าเดินตางไปสู่ตี้ใก้ตี้ไก๋ จงปลอดภัย จงไปดีมาดี มีชัยยะ มีโชค มีลาภ ผาบแป๊เสียยังหมู่มารข้าศึกศัตรู เป๋นตี้ฮักเมตต๋า เอ็นดูกุณาแก่คนและเทวดา ค้ำชูยังวาระพุทธศาสนา แห่งองค์คำสลีสา เกียมุนีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าไปใจ้ๆ ตราบต่อเต้าเข้าสู่แห่งห้องพระนิพพานธรรมนั้นจงจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีจยา สิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสวา สตาวสา จะ อายุ จะ ชีวา สิทธิ ภวันตุ เต ทะนัง สีลัง ภาวนัง นิพพานัง ปรมัง สุขัง โชคดีนะโยมนะ ขอให้เฮง ขอให้รวย ขอให้งานดี เงินคล่อง เงินทองไหลมาเป็นเศรษฐี มีกินมีใช้ เหลือกินเหลือใช้ ร่ำรวยทันใจ กลับไปรวย พี่มหาโคตรรวย รวยโคตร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 รวย รวยแล้วรวยอีก ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะโยมนะ เดี๋ยวครูบาจะเคาะหวยคนละโป๊ก ถ้าใครมีธุระ นั่งรอ ถ้าใครไม่มีธุระออกไปก่อนเลยโยม ไปรับของแจกตรงนั้นนะโยมนะ เพราะว่าคนมันเยอะโยม มาวันธรรมดานะโยมนะ วันธรรมดาก็เยอะกว่านี้ วันธรรมดาก็เยอะโยม ส่วนมากเป็นคนจีน มาเล สิงคโปร์ อะไรเยอะไปหมด แต่ว่าวันอะไรก็เยอะไปหมด ครูบาก็ไม่ค่อยไหวแล้วโยม จะมรณภาพสักวันเลย ในวันที่ 28 นี่ก็ลงกรุงเทพฯ นะ ไปนั่งปกวัดไตรมิตร วันที่ 1 วันที่ 28 แล้วก็วันที่ 1 เลยนะ วันที่ 30 ไม่มีนะ 29 ไม่มี แล้ววันที่ 1 ไปนั่งปกวัดประดู่ฉิมพลี มีแต่งาน นี่ก็เพิ่งไปนั่งปกจตุคามมานะโยม วันนี้มีนิมนต์อยู่อุดร ไปไม่ไหวโยม อยู่วัดก็เหนื่อยแล้วโยมวันเนี้ย ดูคนเต็มวัด เดี๋ยวครูบาเคาะหวยคนละโป๊ก เคาะเสร็จปุ๊บลุกไปรับของแจกตรงนั้น มีพระหนึ่งองค์ มีรูปหนึ่งใบ มีด้ายผูกมือ ได้เหมือนกันทุกคน